สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งรัฐปาเลสไตน์ในวันเอกราชของรัฐปาเลสไตน์ซึ่งตรงกับวันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 ความว่า พณท่านนายมะห์มุดอับบาสประธานาธิบดีแห่งรัฐปาเลสไตน์เมืองรอมัลเลาะห์ในโอกาสวันเอกราชของรัฐปาเลสไตน์ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และมีพลังกายใจทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวปาเลสไตน์มีสันติสุขเข้มแข็งยืนหยัดยืนยงและความเจริญรุ่งเรือง ประเทศไทยและรัฐปาเลสไตน์มีความสัมพันธ์ฉันมิตรบนพื้นฐานของความเคารพซึ่งกันและกันและความเข้าใจอันดีข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าเราจะกระชับความร่วมมือต่างๆให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นต่อไปเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรการเกี่ยวข้าวณโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก วันนี้เวลา 13:26 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปแปลงสาธิตการเกษตรที่ 5 โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก ทรงติดตามผลการดำเนินงานของหน่วยงานที่ร่วมสนองพระราชดำริด้านการเกษตรได้แก่ ศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานีนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกด้วยการทำนาแบบลดโลกร้อนด้วยวิธีเปียกสลับแห้งในระยะที่ 45-50 วันติดตั้งระบบแอปพลิเคชันดูระดับน้ำช่วยให้เกษตรกรสะดวกและง่ายต่อการควบคุมส่งเสริมการไถกลบต่อซังข้าวและใช้จุลินทรีย์เร่งการย่อยสลายฟางแทนการเผาสร้างระบบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สำนักงานเกษตรจังหวัดนครนายกได้รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวกข87 จำนวน 1,000 กิโลกรัมเมื่อเดือนมีนาคม 2567 และนำไปกระจายพันธุ์ข้าวแก่กลุ่มเกษตรกรนาแปลงใหญ่ 10 รายในพื้นที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายกเพื่อขยายสายพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาดเก็บเกี่ยวเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาได้ผลผลิตกว่า 14,000 กิโลกรัม กรมชลประทานมีแผนขุดขยายสระเก็บน้ำสวนผลไม้ภาคใต้ในปี 2569 และจะขุดลอกแก้มลิงวัดพระฉาย 2 ก่อสร้างอาคารบังคับน้ำสระช้างและติดตั้งสถานีตรวจวัดอุทกวิทยาสำหรับอ่างเก็บน้ำรวมถึงติดตั้งระบบกระจายน้ำของโรงเรียนในร้อยเพื่อการบริหารจัดการน้ำต่อไป จากนั้นทอดพระเนตรการเกี่ยวข้าวพันธุ์กข97หอมรังสิตเป็นพันธุ์ข้าวเจ้ามีลักษณะนุ่มกลิ่นหอมไม่ไวต่อแสงปลูกได้ทั้งในฤดูนาปีและนาปรังอายุเก็บเกี่ยวสั้นประมาณ106วันโดยวิธีหว่านน้ำตมค่อนข้างต้านทานต่อโรคไหม้ให้ผลผลิตเฉลี่ย737กิโลกรัมต่อไร่ ที่ผ่านมามีกรมพัฒนาที่ดินปรับปรุงบำรุงดินเพื่อเพิ่มการเจริญเติบโตและผลผลิตพบว่าข้าวมีการเจริญเติบโตดีและการระบาดของโรคพืชลดลง นอกจากนี้โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าได้ดำเนินโครงการสวนผลไม้ภาคใต้ตามพระราชดำริคู่ขนานไปกับการปลูกข้าว ในเดือนสิงหาคม 2567 ศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรีมอบต้นกล้าทุเรียน 38 ต้น 22 สายพันธุ์พร้อมอุปกรณ์ในการดูแลรักษาบำรุงต้นทุเรียน กรมทรัพยากรน้ำติดตั้งโรงสูบน้ำและถังเก็บน้ำเพิ่มเติมอีกทั้งจัดกิจกรรมเพิ่มประสบการณ์ส่งเสริมการเกษตรให้แก่นักเรียนในร้อยภายใต้ชมรมโครงการตามแนวพระราชดำริโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าด้านการปลูกผักสวนครัว เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วจะสามารถต่อยอดช่วยเหลือประชาชนและเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมได้ดี ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการการเกษตรอาทิกรมวิชาการเกษตรได้นำเสนอสายพันธุ์กระเจี๊ยบเขียวกวก.กาญจนบุรี 1เหมาะสำหรับปลูกในพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันตกตรงตามมาตรฐานการส่งออกและตลาดในประเทศ กรมประมงดำเนินโครงการฟื้นฟูทรัพยากรพันธุ์ปลาน้ำจืดไทย ปี 2567 ได้มอบพันธุ์ปลาน้ำจืดไทยแก่หน่วยงานชุมชนประมงและประชาชนรวมถึงปล่อยลงสู่แหล่งน้ำสนองพระราชประสงค์ในการฟื้นฟูทรัพยากรปลาน้ำจืดของไทยเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้และเป็นแหล่งโปรตีนให้แก่ประชาชนสร้างความมั่นคงทางอาหารต่อไป ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงเยี่ยมกลุ่มยุวเกษตรกรของโรงเรียนวัดโยธีราชสัทธารามซึ่งได้น้อมนำพระราชดำริมาจัดทำโครงการดินดีผักดีสุขภาพดีชีวีมีสุข เป็นการส่งเสริมให้โรงเรียนทำการเกษตรเพื่อนำผลผลิตมาประกอบอาหารกลางวันอาทิการเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีการปลูกผักและการทำการเกษตรบูรณาการเข้ากับวิชาการเรียนและขยายผลไปสู่ชุมชน ทั้งนี้จังหวัดนครนายกได้ให้การส่งเสริมและสนับสนุนกลุ่มยุวเกษตรกรของสถานศึกษาต่างๆในพื้นที่เพื่อให้เยาวชนเกิดความภาคภูมิใจมีแรงจูงใจในการพัฒนาตนเองสร้างงานสร้างอาชีพเสริมสร้างรายได้ให้กับชุมชนท้องถิ่นโดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่เช่นงานศิลปะท้องถิ่นอาหารสดและอาหารแห้งมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมีเอกลักษณ์และอัตลักษณ์เพื่อเพิ่มมูลค่าให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางอาทิ ผลิตภัณฑ์ขนมเปี๊ยะบ้านนา ผลิตภัณฑ์ขนมกุยช่ายบ้านนา และผลิตภัณฑ์ไข่เค็มมะดันเป็นต้น ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To be Number One จังหวัดลำพูน วันนี้เวลา 18:24 นาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ณ โรงเรียนจักรคำคณาธรจังหวัดลำพูนซึ่งปีนี้ได้รับรางวัลชมรม To be Number One ดีเด่นระดับประเทศได้น้อมนำหลักการโครงการมาเป็นแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจและพัฒนาเครือข่ายจัดกิจกรรม MOU MO ใจสารสายใย To be จัดค่ายพัฒนาแกนนำการศึกษาดูงานในการทำงานให้มีคุณภาพยั่งยืน ส่วนศูนย์เพื่อนใจเปิดมาแล้ว 18 ปีให้คำปรึกษาพัฒนา EQ สร้างสุขแก่สมาชิกจัดกิจกรรมเช่นเล่นเกมฝึกสมองหุ่นยนต์บังคับดนตรีกีฬาศิลปะและอัตลักษณ์วิถีล้านนาสมาชิกพึงพอใจระดับดีมากส่งผลให้กล้าแสดงออกและภูมิใจในตนเองเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้อื่นและนำผลงานประสบการณ์ไปสมัครศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ปัจจุบันลำพูนเป็นจังหวัดต้นแบบระดับเงินน้อมนำพระปณิธานมาดำเนินการขยายเครือข่ายจัดตั้งชมรม To be Number One ครอบคลุมทั้ง 8 อำเภอมีผลงานอาทิโรงเรียนธีรการบ้านโฮ่งยอดเพชรระดับ 2 วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูนทองระดับ 1 โรงเรียนแม่ตื่นวิทยาต้นแบบระดับเงินอำเภอและชมรมรางวัลดีเด่นระดับประเทศประจำปี 2567 ได้แก่อำเภอเมืองลำพูน โรงเรียนส่วนบุญโญปถัมภ์ลำพูนบริษัทแจ่มฟ้าเซฟมาร์ทจำกัด โอกาสนี้พระราชทานพระอนุญาตให้สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดลำพูนและสำนักงานคุมประพฤติซึ่งมุ่งมั่นที่จะเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเข้าเฝ้าพร้อมทั้งพระราชทานกำลังใจและคำแนะนำกับพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One จากสถานศึกษาในจังหวัดลำพูนที่ซักถามปัญหาเพื่อนำไปสู่การจัดการกับปัญหา จากนั้นทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One สำหรับจังหวัดลำพูนมีเด็กและเยาวชนอายุ 6-24 ปีเป็นสมาชิก To be Number One และศูนย์เพื่อนใจเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกปี ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วันนี้เวลา 10:28 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานประจำปีการศึกษา 2566 ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ศูนย์การศึกษาหนองระเวียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานจังหวัดนครราชสีมา รอบเช้าเป็นผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นวิทยาเขตสกลนครและวิทยาเขตสุรินทร์รวม 1,506 คน รอบบ่ายมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิและมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานศูนย์กลางนครราชสีมารวม 1,867 คน โอกาสนี้ประธานองคมนตรีมีโอวาทความว่าที่ว่าบัณฑิตเป็นผู้ทรงความรู้นั้นมิได้หมายถึงความรู้ทางวิชาการแต่อย่างเดียวหากยังหมายถึงความรู้ผิดชอบชั่วดีด้วยส่วนที่ว่าบัณฑิตเป็นผู้มีปัญญาก็หมายความว่าจะต้องดำเนินชีวิตด้วยปัญญากล่าวคือไม่ว่าจะประพฤติปฏิบัติการใดต้องใช้ปัญญาพิจารณาก่อนเสมอแล้วคิดพูดทำเฉพาะสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว ผู้แทนพระองค์ถวายผ้าพระกฐินพร้อมเครื่องบริวารพระกฐินและเงินบำรุงอารามณวัดสุทธารามจังหวัดน่าน วันนี้เวลา 10 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คุณหญิงปราณีอุ่นพรหมเป็นผู้แทนพระองค์ไปถวายผ้าพระกฐินพร้อมเครื่องบริวารพระกฐินและเงินบำรุงอารามซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้เชิญไปทอดถวายณวัดสุทธารามอาหามอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน เป็นวัดสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายมีพื้นที่5 ไร่ 3 งานเศษเดิมชื่อวัดอารามต่อมาเรียกตามชื่อหมู่บ้านว่าวัดอาหาม เริ่มก่อสร้างเมื่อปี 2271 โดยพระครูบารินเพื่อเป็นที่ประกอบศาสนกิจของพระสงฆ์ในหมู่บ้านและเป็นวัดแรกของชุมชนเริ่มจากการสร้างกุฏิด้วยไม้ไผ่หลังคามุงด้วยหญ้าคาและสร้างวิหารชั่วคราว ในปี 2474 ได้สร้างอุโบสถขึ้นอีกหลังได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี 2478 ต่อมาปี 2479 เปลี่ยนชื่อเป็นวัดสุทธารามมีเสนาสนะสำคัญอาทิอุโบสถศาลาการเปรียญกุฏิสงฆ์และวิหาร ปัจจุบันพระครูสังวรนันทวิสุทธิ์เป็นเจ้าอาวาสวัดถือเป็นวัดสำคัญและมีความใกล้ชิดกับชุมชนและหมู่บ้านข้างเคียง นอกจากนี้ยังพบการบันทึกอักษรธรรมล้านนาที่บันทึกพัฒนาการของวัดที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชนมีจารึกอักษรธรรมภาษาล้านนาบันทึกนามพระสงฆ์ที่ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดและผลงานต่างๆของเจ้าอาวาสในการทำนุบำรุงวัดตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบัน